สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube ครับกลับผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ยามแรงครับพี่น้องวันนี้ตอนเย็นนะครับ วันที่10เดือนเมษายน2564นะครับ ถึงคิวต้องอำลาผ้าจาก บริษัทก้าวหน้าเซาพาวเวอร์ซัพพลายซะก่อนนะครับ เดินทาง กลับบ้านครับ พาเจ้าซานี่ SY 2054ของเรานะครับ ออกจากสำโรงซะก่อนนะครับ หยุดครับพี่น้อง หยุดสงกรานต์นะครับ <laughs> สงกรานต์บ่มีแต่ก็หยุดสงกรานต์คือเก่านะครับ พาบาวโก กลับบ้านครับ พาเจ้าซานี่กลับบ้านซะก่อน สำหรับงานอยู่บริษัทก้าวหน้า Power Supply บุษะใหญ่ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ อย่างเนาะ เอาขึ้นหางป่ากลับก่อนนะครับ คือว่าถอยออกไงเพิ่นล่ะเอียงล่ะ <laughs> รถดำกะ ทำการ ออกก่อนครับ หยุดแล้วนะครับสำหรับสงกรานต์ทีมงานนะครับ จะมองนี่บริษัทซับ ก้าวหน้านะครับ คงต้องหยุดแค่สามีสักก่อนเจอกันกับผู้ละวันที่16ครับ วันที่16หลังสงกรานต์ครับจังสิได้มาลงมือต่อนะครับ แต่ว่าทีมงานเขาบ่ทันได้หยุดเลยพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็หยุดจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าบริษัทก้าวหน้าเพิ่นสิหยุดนะครับ เราจะไปทำการทอยดินอยู่ที่บ้านแขมนะครับ เจอกันอยู่ที่บ้านแขมเจริญครับ ประมาณ 700 เที่ยวครับ พอเสร็จแล้ว 700 เที่ยวก็หยุดสงกรานต์คือกันครับ เรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องเด้อ ผู้ที่อยากมากินเลี้ยงสงกรานต์นำกันนะครับกับทีมงานอุบลดั้มซิ่งครับ อยู่ที่อำเภอเดชเด้อนะครับพี่น้อง <laughs> ดูการขึ้นเบื้องการขึ้นรถของบาวโกกันนะครับ นิ่มบ่นิ่มเบิ่งกันไปครับ เอาบักกิ้งล้อออกเนี่ย ถังมันเลื่อนออกนะครับ ผมบอกข่าวพี่น้องครับผม เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวออกไปคือกัน <laughs> ถอยอีกได้นะถอยอีก ถอยอีกกัน อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ใส่10 ล้อกันน้ำหนักเกินอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้แล่นนำทางดำดอกนะครับ ลัดเลาะไปนำทางน้อยๆนะครับนำบ้านนะครับแต่สิฮอด บ่ไปนำทางใหญ่เพิ่นดอกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิ ว่าเอานะครับเนาะ อันนี้ก็มาอำลาพี่น้องนะครับอำลาบริษัทก้าวหน้าเพาเวอร์ซัพพลายหยุดสงกรานต์ครับ จังไปเจอกันอยู่ที่บ้านแขมครับพี่น้อง ขึ้นเรียบร้อยครับ กับทีมงานเฮาทีมงานอุบลดั้มซิ่งขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเลยครับ คลิปนี้พาพี่น้องหยุดสงกรานต์ซะก่อนนะครับกับผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อนะครับกำลังล้างตีนอยู่โอ้ รถมีถังน้ำครับพี่น้อง เจอกันอยู่ที่ บ้านแขมเจริญนะครับพี่น้อง คลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ